กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับงานที่ว่าที่บ่าวสาวรอคอยมากที่สุดงานหนึ่งนะคะสำหรับงานสบายเวดดิ้งเฟสติวัล 2022 ที่ยังชูคอนเซปต์นะคะช็อปสบายการันตีไม่มี hard sell เหมือนเช่นทุกปี เพื่อให้คู่รักนะคะได้เดินช็อปชิลกันอย่างสบายใจ และยังเป็นงานเดียวที่รวบรวมเอาธุรกิจเวดดิ้งมากกว่า 150 ร้านค้ามาไว้ในที่เดียวกัน พร้อมอัดแน่นด้วยโปรโมชั่นเด็ดอีกมากมาย โดยได้มีการจัดงานไปเมื่อวันที่ 18-19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนโดยในวันแรกของการจัดงานนะคะทางผู้จัดอย่างคุณดวงฤทัยยังได้จัดให้มีแฟชั่นโชว์สุดพิเศษนะคะจากแบรนด์ชุดราตรีที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลอย่างแบรนด์ Petchploy นะคะแล้วก็จากห้องเสื้อชื่อดังนะคะเมอเรดแกนมอนนะคะพร้อมแขกรับเชิญคนพิเศษ อย่างคุณตู่ปิยวดีนะคะมาร่วมแชร์เทคนิคแล้วก็วิธีการเลือกเครื่องเพชรให้สวยเก๋แล้วก็เข้ากับตัวเองภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ปีนี้นะคะเป็นการจัดงานที่รวมนะคะถึงมากถึง 150 ร้านค้าเลยค่ะ ครบทุกหมวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะคะ ร้านเพชรค่ะ ร้านชุดแล้วก็เหล่าตากล้องนะคะ แล้วก็ planner decorator นี่มาครบเลยค่ะ ก็จะเป็นปีที่เรารู้สึกว่าพอทุกคนกลับมาจากโควิดเนี่ยทุกคนก็อาจจะอยากมีความสนุกสนานธีมปีนี้ก็เป็น You Are Art Piece ค่ะ แล้วก็เป็นสีชมพูสนุกๆในงานค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือว่างานนี้เราตั้งใจให้ว่าบ่าวสาวเนี่ยเดินแบบเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ไม่ hard sell ค่ะ เพราะบางทีเวลาเราไปเดินงานแล้วอาจจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเวลาแบบเดินแล้วแบบมีคนดึงไม้ดึงมือเข้าบูธซึ่งมันทำให้บ่าวสาวรู้สึกว่าเออไม่กล้าเข้าบูธนั้นจริงๆค่ะ งานนี้ทุกคนเราก็เลยขอความร่วมมือว่าคนที่มาออกบูธนะคะจะต้องเข้าคอนเซปต์เราแล้วก็เป็นร้านคุณภาพที่เราเลือกมาแล้วด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าปีนี้ค่ะเราขนโปรโมชั่นจัดเต็มกว่าเดิมนะคะ ทุกบูธนี่คือราคาตกใจมาก ต้องบอกว่าอาจจะเป็นราคาโค้งสุดท้ายของโควิดแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปีนี้ก็ใครไม่มานี่ก็รู้สึกว่าอาจจะพลาดนิดนึงค่ะ กิจกรรมในวันแรกนะคะ เราก็จะมีกูรูค่ะมา talk ให้ความรู้ในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกชุดค่ะ หรือว่าการพูดบนเวทีด้วยนะคะ อย่างตอนนี้ก็มีการ talk เรื่องการเลือกเครื่องเพชรให้อยู่ค่ะ แล้วก็มีแฟชั่นโชว์ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ก็คุณตู่ปิยวดีก็ให้เกียรติมาค่ะ เพราะว่าปีนี้ของคุณตู่เนี่ยมีแบรนด์ Chateau de James นะคะที่มาออกบูธกับเราด้วยค่ะ ในส่วนของแฟชั่นโชว์ก็จะมี 2 แบรนด์ค่ะ ก็จะมีเพชรพลอยนะคะ ก็จริงๆเขาเป็นแบรนด์ชุดราตรีที่ดังมากในโลกโซเชียลนะคะ ก็มาเปิดลายชุดแต่งงานค่ะ ก็ออกใหม่เลยเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็มีของแบรนด์ Myriad Grand Monde ค่ะ อันนี้คือตัดชุดให้เซเลบริตี้เยอะมากค่ะ ปีนี้ก็ทำชุดมามากถึงประมาณ 15-20 ชุดเพื่อเดินในงานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ต้องบอกจริงๆ ปีนี้บูธเต็มเร็วมากเป็นพิเศษเลยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนแบบอัดอั้นเนอะรู้สึกว่าเออไม่ได้เจอกันนานแล้ว แล้วก็บ่าวสาวปีนี้ก็ให้การตอบรับดีมาก ต้องบอกว่าคนถามเยอะเลยว่างานปิดกี่โมงคือบอกปิด3 ทุ่มบอกดีดีดีจะได้แบบมาได้ทันอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่านอกจากโปรโมชั่นของร้านค้าแล้วนะคะ ของ SabuyWedding เองเนี่ยก็มีในส่วนของ cashback ให้ด้วยค่ะ คือทุก 1,000 บาทนะคะ ที่มีการช้อปปิ้งค่ะ สามารถไปลุ้นสิทธิ์นะคะ จับ cashback สูงสุด 100,000 บาทนะคะ 10,000 บาท แล้วก็ 5,000 บาท ได้หลายรางวัล แล้วก็คนที่ไปที่บูธนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะกลับบ้านมือเปล่า เพราะว่ามีรางวัลจากบูธที่มาในงานเพียบไปหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครพลาดงานนี้นะคะ ก็จริงๆสามารถติดตามนะคะ โปรโมชั่นแล้วก็ข่าวสารต่างๆ ค่ะ ได้ทางเว็บไซต์นะคะ sabuywedding.com ค่ะ แล้วก็สามารถแอด Line Official นะคะ Line แอดนะคะ @sabuywedding ค่ะ สามารถแอดมาได้เลยก็จะมีข่าวสารโปรโมชั่นดีๆเอาไว้ให้ค่ะ